สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันเสาร์เป็นวันเตรียมของเพื่อที่ว่าจะไปขายของพรุ่งนี้นะคะ วันอาทิตย์ ตอนนี้สองทุ่มห้าสิบนาทีแล้วยังไม่เสร็จเลย <laughs> โอ้ยแขนข้างนี้แทบจะยกไม่ขึ้น เมื่อวานตอนเช้า Sirin ไปฉีดวัคซีนเข็มสามมานะคะ เมื่อวานก็โอเคแต่วันนี้แบบแขนข้างนี้รู้สึกหนักมาก แล้วก็ระบมข้างนี้คือตอนนี้คือทำอะไรรู้สึกว่าทรมานไปหมดเลย รกหน่อยนะคะวันนี้เพราะว่าเพิ่งผัดข้าวผัดเสร็จ และเดี๋ยวจะมาทำเกี๊ยวซ่า บอกเพื่อนๆไปแล้วเนาะว่าวันนี้จะมาทำเกี๊ยวซ่าลูกค้าเขาถามถึง เดี๋ยว Sirin จะไปแบบเร็วๆก่อน ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้สูตรเต็มๆยังไงก็คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยว Sirin จะลงให้อีกทีหนึ่ง เกี๊ยวซ่าของ Sirin นะคะที่ขายที่บ้านข้าวกล่องก็จะเป็นเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าทอดน้ำนะคะ ไปขายที่ตลาดก็จะเป็นเกี๊ยวซ่าทอด สูตรเหมือนกันวิธีการทำเหมือนกันแค่ว่าเอาไปทอดน้ำกับทอดน้ำมันแค่นั้นเอง ส่วนผสมของ Sirin หมูสับหนึ่งกิโล ผักกาดขาวหรือกระหล่ำปีจะใช้อะไรก็ได้นะคะ แต่วันนี้ Sirin ใช้ผักกาดขาวเพราะว่ากระหล่ำปีไม่สวยเลยที่ตลาด ผักกาดขาว Sirin หั่นเรียบร้อยแล้ว เออแล้วก็เอาไปคลุกกับเกลือทิ้งไว้ สิบห้า นาที แล้วก็บีบเอาน้ำออกให้หมดนะคะ เหลือเท่านี้ กะหล่ำปีหนึ่งกิโล ซอสก็จะมีคิคุแมน น้ำมันงา น้ำตาล พริกไทย เกลือ สาเก กระเทียม แล้วก็หอมหัวใหญ่สับ แล้วก็ขิง เอาไปไว้ไหนละขิง แล้วก็จะมีขิงด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาผสมกันเลย โอ้ย แขนฉัน แย่ วันนี้รู้สึกว่า เนี่ย หนักแขนมากเลย กระเทียมนะคะ เอ่อ ห้าสิบกรัม วันนี้ทำน้อยนะ ปกติทำครั้งละสองกิโล หมูสองกิโล วันนี้ทำน้อยเพราะว่ามันดึกแล้วไม่ไหวแล้ว เดี๋ยว Sirin จะไปกินยาแล้วก็นอน หอมหัวใหญ่สองหัวนะคะ กระเทียมห้าสิบกรัม ซอสปรุงรสนะคะ ก็จะมีคิคุแมน เราทำอาหารญี่ปุ่น เกี๊ยวซ่าเป็นของญี่ปุ่น เราก็ปรุงรสให้เขาเป็นญี่ปุ่นเนาะ คิคุแมน ปริมาณเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> ไม่เคยตวง <laughs> น้ำมันงา พริกไทย เกลือ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ อุ๊ย ตายแล้วน้ำตาล น้ำตาลนิดเดียวไม่ต้องเยอะ เอาให้เขาไปตัดเค็มเฉยๆ แล้วก็นี่เลยจ้า สาเก เป็นสาเกสำหรับทำกับข้าวนะคะ เป็นเหล้านะคะ เหล้าญี่ปุ่น หอมทะลุหน้ากาก เหมือนเช่นเคยนะคะ ทำกับข้าวหรืออาหารประเทศอะไร Sirin ก็ชอบที่จะให้มันเป็นประเทศนั้นๆนะคะ ไม่ใส่น้ำมันหอยนะจ๊ะ original ของญี่ปุ่น เกี๊ยวซ่าเขาไม่ได้ใส่น้ำมันหอยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากใส่ก็ใส่เนาะ ชอบอะไรก็ใส่อันนั้นอย่างนี้ดีกว่า อ้าว ลืมขูดขิง ขิงแก่แก่ แก่เกิน ของ original ญี่ปุ่นนะคะ เขาใส่ต้นกุ้ยช่ายนะคะ แต่เราอยู่ฝรั่งเศสนะ ต้น เออ Sirin หาซื้อต้นกุ้ยช่ายไม่ได้นะคะ แล้วก็ถ้าได้มันก็มีราคาสูง Sirin ใส่ต้นหอมแทนนะ แต่วันนี้ Sirin ไม่ได้ใส่นะคะ Sirin ลืม ลืมซื้อต้นหอม ก็ไม่ได้ใส่ ญี่ปุ่นขึ้นจมูกอีกแล้ว วันก่อนเราทำไอ้นี่ไปใช่ไหมซาโมซ่า วันนี้อาหารญี่ปุ่นจ้า เวลาลูกค้าเขากินอ่ะ เขาจะบอกเลยนะว่าหืม คือถ้ากินซาโมซ่านี่ก็คืออินเดีย อินเดีย ถ้ากินเกี๊ยวซ่านี่ก็คือญี่ปุ่นไปเลยอ่ะ ไม่มีน้ำมันหอยนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่ซิลิน anti น้ำมันหอยนะ ชอบน้ำมันหอย แต่ก็เหมือนเดิมก็คำตอบก็คือเหมือนเดิมก็คือชอบอะไรที่แบบเป็น original ของประเทศนั้นๆนะนะเขาของเขาอร่อยอยู่แล้วอะ ซิลินขอใส่แป้งนิดนึงนะ แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันก็ได้ค่ะ ให้เขาหนืดนิดนึง เขาจะได้เด้งๆหน่อย เสร็จแล้วเพื่อนๆจะชิมรสดูนะคะ ขาดเหลืออะไรก็เติมตอนนี้เลย ให้เขาเข้มข้นนะคะ เพราะว่าแผ่นแป้งเกี๊ยวซ่ามันไม่ได้มีรสชาติเนาะ ไม่เหมือนแผ่นแป้งปอเปี๊ยะ วิธีชิมก็หยิบมาหน่อยนึง แล้วก็เอาใส่ในไมโครเวฟอะค่ะ แล้วก็ชิมดู อะถ้าอยากได้เหนียวๆกันนี้มันต้องฟาดนะ เนี่ย ฟาด สำหรับคนที่อยากได้เหนียวเหนียวเป็นแบบลูกชิ้นเด้งๆอย่างนั้นอะ แต่อันนี้อร่อยแล้วล่ะค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปห่อกันเลย